สวัสดีครับ มาพบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยนะผมนะ อันนี้ก็มารีวิวที่ถ้ำปลาเสื่อมครับผม สปป.ลาว แขวงคำม่วนนะครับเนาะ จากบึงกาฬมาขี่ 200 กว่าโลนะครับ ข้ามปากสันแล้วก็ยาวมาแขวงคำม่วนครับผม ติดนครพนม เมื่อคืนนี้ก็ไปพักอยู่ที่ตรงข้ามกับนครพนมนะครับนะ ไป เดี๋ยวไปดูข้างใน FC ครั้งแรกในชีวิตครับผม บ่าวบึงกาฬมาเที่ยว ไป ไป เดี๋ยวขอรีวิวเข้าไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บภาพทีหลังนะครับ นี่ครับ อ๋อ โต อันนี้เป็นบุญตาของบ่าวบึงกาฬนอนนานะครับเด้อ มาครั้งแรกในชีวิตครับ สวย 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 แล้วก็มาถ่ายคลิปให้ FC ได้รับชมครับนี่ น้ำเป็นสีฟ้าเลย แล้วก็มีน้ำหยดด้วยครับนี่นะครับ น้ำใส น้ำใสมาก นี่สวยครับ สวย
ก็เห็นอะไรได้
ฮะ ปลาอะไรเนี่ย ปลาค่อบ่ ปลางามแท้วะ ไป เข้าไปเบิ่งข้างในอีกครับ อันนี้ไกด์นำเที่ยวบ่ ชื่อหยังครับ
ชื่อปามี
อ๋อ มาแล้วเจอได้เลยบ่ครับ โอ้ ชื่อปามี สวยนะครับนี่ ไกด์นำเที่ยวทางลาว ย่างเข้าไปจักโลครับเนี่ย
ตั้งแต่ปากถ้ำไปฮอดจุดสุดท้ายแม่น 800 เมตร
800 เมตรก็เกือบ 1 กิโลครับ ขาดอีก 200 เมตรก็ 1 กิโล โอ้ สวยครับ สวย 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 สวย
เข้ามาถึงจุดบริเวณนี้ บริเวณนี้ก็จะเป็นถ้ำของปู่ฤาษี
ไหนถ้ำปู่ฤาษี
ส่วนนั้นเป็นบ่อนนั่งจำศีลหรือว่าบ่อนนั่งสมาธิ
อ๋อเนี่ย อ๋อ อันนี้บ่ได้เฮ็ดขึ้นมาแม่นบ่
อันนี้มันเป็นธรรมชาติเลย
ธรรมชาตินะครับ FC อันนี้ถ้าเรียกบ้านเฮาก็เป็นที่จำศีลของพระฤาษีนะครับ อันนี้ไกด์เพิ่นบอกให้ฟังนะครับ FC ไป เดินไปเรื่อยครับ สวย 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 โอ้ สุดยอดครับ FC ก็มาเที่ยวได้นะครับเด้อ ที่แขวงคำม่วนครับผม สปป.ลาวนะครับ โอ้ งามหลาย อันนี้ครั้งแรกเด้อเนี่ย บ่าวบึงกาฬมาก็ครั้งแรกครับเนี่ย สวย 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 ถ้าไม่มีไฟเราจะมองไม่เห็นไง อันนี้อ่านว่าอะไรครับ
ระวังหัว
อ๋อ ระวังชนเนาะ
แต่คนไทยมาบางคนเขาจะอ่านว่าระวังหิว
ระวังหิว <laughs> โอ้ คนละอย่างกันครับ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเยอะด้วยครับเด้อ เพราะว่าเดินทางมาจากปากซันนี่ก็ค่อนข้างไกลอยู่ ถ้าเรามานครพนมก็ข้ามมานี่โอเคอยู่ครับ มันจะใกล้ แล้วก็มาพักที่ตรงหน้าพระธาตุพนมนะครับ แขวงคำม่วนนะครับ มันจะใกล้ โอ้ ธรรมชาติสวยครับ ป๊าด อย่างสวยด้วยครับ FC สวย แนะนำ FC ครับผม มาเด้อ อันนี้เป็นไม่ให้จับด้วยครับเด้อ ให้ดูเฉยๆ
อันนี้ก็จะเป็นหินน้ำเกาะ
บ่มีค้างคาวบ่
มีอยู่ แต่ว่ามันมีบ่หลายคือถ้ำอื่น อ๋อ เพราะว่าถ้ำนี้มันมีความชื้นหลาย
มีความชื้น โอ้ นั่นเป็นตาย้านแน่นะ
อันนี้จะเป็นทางเข้าถ้ำของพญานาค
โอ้ นี่ทางเข้าของพญานาค สวย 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 สุดยอดครับ โอ้ นี่มาด้วยกันครับหลายคน เทวดามาฝั่งลาวครับ
ด้านหน้าก็สวยมาก
สวย สวย ต้องติดไฟ เพราะว่าถ้าไม่ติดเนี่ยก็คือมองไม่เห็น ก็จะมีบันไดให้เดิน อันนี้คือถ้ำพญานาค
ว้าว
ไฟไม่ติดเหรอครับ อ๋อ โอ้ ว้าว
อุ้ย สีม่วงก็สวยมาก
ว้าว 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 ถึงกับร้องว้าวเลยครับ ถ้ำก็สวยครับ ไกด์ก็สวย นี่ไกด์คนสวยครับ มาแนะนำเด้อครับ นี่เพิ่นมาแนะนำดีดีเนาะ ไกด์ทางลาวครับ
ส่วนจุดบริเวณนี้จะเอิ้นว่าวังของเทวดา
โอ้ เนี่ย
โดยเสานี้ก็จะเป็นเสาเทียนเทวดาที่ต่อจากเมืองมนุษย์ขึ้นไปเมืองสวรรค์
นี่นะครับ
มันจะมีจุดเชื่อมต่อกันอยู่
เอานี่
จุดนี้ก็จะเป็นใจกลางของถ้ำปลาเสื่อม หรือว่าเข้ามาได้ครึ่งทางแล้ว
อ๋อ อันนี้คือครึ่งทางแล้วนะครับ FC ประมาณ 500 เมตร 400 เมตร
100 เมตรกว่าๆ แล้ว
อันนี้เสาเทวดานะครับ
เสาเทียนเทวดา
เสาเทียนเทวดา โอ้ มีเสาเดียวในถ้ำเนี่ยครับเนี่ย
อยู่บ่อนนี้เราก็สามารถเข้าไปบูชาขอพรนำเพิ่นได้
ขอพร อันนี้จุดขอพรนี่ครับ
จุดขอพรครับ
ไกด์นำเที่ยวเพิ่นบอกนะครับ FC ว้าว อันนี้เป็นจุดขอพรครับ นะ FC ขอพรด้วยกันครับผม การงานเปิด โชคลาภเปิด การเงินเปิด สาธุ
แล้วก็หินปูนผสมกัน มันเลยออกเป็นสี
ไกด์เพิ่นบอกว่าเป็นที่นั่งเทวดา โอ้ สุดยอดเลยครับ เป็นบุญตานะครับเนาะ FC ทุกท่านเลยครับ แต่หินเป็นคนละสีเนาะ คนละสีครับ เอา อันนี้มาด้วยกันนี่ คนไทยสี่ อันนี้ไกด์นำเที่ยว ปามี่บ่ น้องปามี่ จะมีแฟนละบ่ เทื่อ FC เพิ่นถาม มียัง มีแล้ว โอ้ แต่มาเที่ยวได้เนาะ เพิ่นแนะนำดีนะครับเด้อ สาวปามี่ ทาง สปป. ลาว
อันนี้ก็จะเป็นช้างสามหัว หรือว่าพญาช้างสามเศียร ช้างเอราวัณ
อ๋อ ช้างเอราวัณนะครับ มีไกด์นำเที่ยวบอก อันนี้คือเหมือนช้างสามเศียรนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเศียรที่หนึ่ง
เศียรที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม อันนี้
จะเป็นลำตัว
โอ้ สวยสวย เหมือน เหมือน เหมือนครับ เหมือน นี่ครับ มากับน้องสาว น้องสาว แล้วก็พี่ชายนะครับ อันนี้ทาง สปป. ลาว ไป เดินทางต่อเรา โอ้ สวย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  ห้ามสัมผัส ถ้าเข้าไปจับมันก็จะหักเลยเนาะ โอ้ น้ำใส มีสิ่งที่ว่ามีชีวิตในน้ำเนี่ยก็คือปูปลาเฮาเนี่ยมีบ่ เป็นปูภูเขาจังซี่บ่
ปูภูเขามันจะอยู่บึงข้างนอกหลายกว่า อ๋อ ในถ้ำ ในถ้ำมันบ่ค่อยมีปลา เพราะว่าน้ำมันเย็น
ส่วนนี้บ่คือบ่ย้อยใส่หิน
อันนี้มันจะเป็นชั้นหินหลาย มันก็เลย อ๋อ หินมันก็จะบ่ค่อย ระวังหัวเด้อ
นี่ครับ ป้ายระวังหัว ถ้าคนไทยอ่านบอกว่าระวังหิว
ระวังหิว ระวังศีรษะเนาะ น่าจะเขียนภาษาไทย
น่าจะมีภาษาไทยด้วย ว้าว น้ำอย่างใสครับ อู้ มีปลาช่อนครับ อันนี้ปลาภูเขาเนาะ ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาก็เรียกว่าปลาข่อ นี่ครับ ปลาข่อ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
อันนี้มีการให้อาหารบ่ หรือเพิ่นอยู่ธรรมชาติเลย
อันนี้ธรรมชาติเลย ให้อาหารบ่ได้ เดี๋ยวน้ำมันจะเสีย
อ๋อ
จุดบริเวณนี้ก็จะเป็นวังน้ำของพญานาค
อันนี้คือวังของพญานาคนะครับ อันนี้ไกด์ปามี่เพิ่นรีวิวเฮามา เฮาก็บ่ฮู้จัก เฮาก็ถามเพิ่นได้เด้อครับเด้อ ไส เออ เป็นคือเกล็ดพญานาคอะ
แม่น เห็นปะ
เป็นไฮไลท์ของถ้ำเลย
ไฮไลท์ของถ้ำ
ระวังหัว ระวังมือเด้อ ทางเทิง
นี่ทางขึ้น อันนี้คือทำขึ้นเองนี่ ทางขึ้น อันนี้ไกด์น้องปามี่แกบอกว่าเป็นไฮไลท์ครับ
โรงแรมมาผมเลย
ป๊าด คืออัน เอาตามจริงก็คือเป็นจับมาตั้งเรียงกันไว้เลยแม่นบ่
เฮาขึ้นมาจุดนี้ จุดนี้ก็จะเป็นถ้ำที่สอง ถ้ำนี้เพิ่นจะเอิ้นว่าถ้ำหิมพานต์ โดย มันจะเป็นถ้ำที่เชื่อมต่อกับถ้ำปลาเสื่อม
อ๋อ อ่ะ มาดูครับ FC โอ้ สวยครับ ภายในถ้ำครับ สวย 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 หลายล้านปีแล้วเนี่ย
บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนป่าหิมพานต์
สวนป่าหิมพานต์ อันนี้มีทางออกบ่
เฮาต้องกลับทางเก่า
อ๋อ กลับที่เดิม อันนี้คือสุดทางแล้วครับเนาะ FC อ๋อ อื้อหือ ชมบรรยากาศครับผม FC อันนี้ด้วย
มันก็มีเรื่องเล่าคือกัน แต่ว่า
เรื่องเล่า
หนูจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าพี่ไม่เอาเสียงหนูเลย มันจะพูดตามหลัง เรื่องอันบริเวณนี้บ่อยากเว้าออกกล้อง ให้แบบให้คนถ่าย
อ๋อ ให้คนถ่ายพูดเนาะ เอา ขออนุญาตครับผม อ่ะ หลังจากที่เราเดินเข้ามาประมาณ อันนี้ก็ 800 เมตรที่สุดท้ายครับผม ตามที่ไกด์น้องปามี่คนสวยได้บอกนะครับ ที่สุดท้ายรีวิวไปฝั่งนี้อ่ะ อันนี้ก็เป็นที่เขาเรียกว่าเสาค้ำหรือค้ำเมืองบาดาลนะครับ แล้วก็จุดที่ FC เห็นเนี่ย ตากล้องโฟกัสไปจุดนี้คือเป็นเหมือนสุสานของพญานาคครับ นะ ตามความเชื่อครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็เหมือนครับ เหมือนกระดูกนะครับ เป็นหินนะครับ เป็นน้ำไหลลงมาเลยแหละ แต่ว่ารูปลักษณ์ลักษณะของหินจะคล้ายๆ เป็นพญานาคครับ นะ หลายๆ ตัวที่ว่ามานอนเรียงกันนะครับ แล้วก็เป็นบุญตาของบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม ในคลิปนี้ก็ อ่ะ FC ฝั่งไทยฝั่งลาวครับผม มาเที่ยวนะครับ อ่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมนะครับ เดี๋ยวรับชมคลิปอื่นนะครับ ขอบพระคุณครับผม